หม้อชาบูมาแล้วทุกคน เราจะเจอกันในหม้อมหาเสน่ห์นะจ๊ะ นี่ทุกคนอันนี้เป็นเมนูชาบูนะคะ779รวมแวตแล้วก็น่าจะประมาณ800กว่าบาทนะคะ800ต้นๆ สันคอสวยมาก
สอง
SB 01 02 03
หมูสันคอสองสามนะคะ
โอเค
สามชั้นหนึ่ง
อันนี้โต๊ะแม่ใช่ไหม อันนี้โต๊ะแม่นะ ใช่ใช่
เขานั่งกันกี่คน
ก็เดี๋ยวมีแม่สวยมาแล้ว
เหลือพี่พีทใครเลทเลี้ยงงานนี้ เดี๋ยวเรามาดูว่าใครเลทเลี้ยงนะ
น่ะนี่สมาชิกของเรามาอีกแล้วนะคะ ไปโต๊ะประธานค่ะ โต๊ะประธานโต๊ะนู้นแม่ คนสวยนะคะ คนสวยเดินมาแล้วนะคะ ตอนนี้ รู้ไหมว่าเกมของเราในวันนี้ก็คือใครมาช้าคนนั้นจ่าย
ใช่เลย
ใครมาคนสุดท้ายคนนั้นจ่ายนะคะ คุณแม่คิดสองวังเวงมาแล้ว
กดตังค์เยอะกดตังค์เยอะ
เป็นไงเศรษฐีนีเศรษฐีนีใช่วันนี้แม่จะเลี้ยง
เลี้ยงแม่เลี้ยง
กูไม่คุยกับมึงแล้วกูไม่คุยกับมึงแล้ว วันนี้เลี้ยงส่งคุณแม่สวยนะคะ
โอ้เมื่อกี้กดเงินมาเต็มเลยเดี๋ยวเลี้ยง
นั่นแหละโอ๊ยรัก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 หันกลับไปที่แม่นาวันนี้พอร์ตหุ้นเป็นยังไงคะ
โอเคอยู่ค่ะโอเค
วันนี้พอร์ตหุ้นคุณเป็นยังไงบ้างคะ
แดงยกแผง
โอ้จับมือค่ะ
ถามพอดหวยมากค่ะ
เป็นยังไงพอร์ตหวยตำรวจมาจับแล้วแม่
พอดหวยว่า เอ้ย พอดหวยวันนี้ยังไม่เข้าเลยค่ะ
โอ้ตายจับมือจับมือจับมือ
เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน
จับมือคุณยังสั่งไม่เสร็จอีกเหรอคะอ่ะจับมือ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  หม้อชาบูมาแล้วนะฮะ
อันนี้
ฝั่งนู้น
อะไรเยอะนักหนาเนี่ย อันนี้ จิ้มอะไรจิ้มชาบูสองอันนะคะ แล้วก็ปรุงเอาอันนี้สามอันนี้ปรุง
นี่คือคอร์สสอนการกินชาบูนะคะ
แล้วก็ อันนี้ก็ใส่อันนี้เอาไว้จิ้มซูชินะอันนี้ก็ ลุยเลยค่ะสู้
คอร์สสอนการกินชาบู by คุณฟุ้ยดุย วันนี้นะคะเรามีหม้อชาบูมหาเสน่ห์ด้วยนะคะเขาบอกว่าน้ำจิ้มนะมี2อัน อันนี้น่าจะเป็นพอนสึเนาะอันนี้จะเป็นน้ำจิ้มนะคะ เป็นน้ำจิ้มเหมือนน้ำจิ้มสุกี้ น้ำจิ้มชาบูแหละอ่ะลุยสรุปผัก
ไม่เน้น
ไม่เน้น
อันนี้น้ำดำเด้อ หนึ่ง สอง สาม
สามซาซิมิแซลมอนค่ะ
เป็นไงฮะหม้อมหาเสน่ห์ ร้อนโคตร
ลวกปาก ลวกปาก น้ำจิ้มโอเคอยู่เด้อ
เฮ้ย
สับค่ะ แล้วก็
ค่ะ
ปลาหมึก2ชิ้นรวมจานให้นะคะ
โอเคขอบคุณค่ะ นี่ทุกคน วัตถุดิบหมูหม้อมหาเสน่ห์ของบอลมาแล้ว
ฟึ่มลงหม้อนะ ลองไง
มันมีน้ำซุปดำแล้วก็น้ำซุปใสนะคะเดี๋ยวบอลจิ้มอันนี้ปั๊บ เขาบอกนับ1 ถึง 200
โอ้
นี่
เริ่มเท่าไหร่ดีสะมันไม่โฟกัสเดี๋ยวได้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 เออ
นี่ ใส่พอนสึก่อนเลยอันดับแรก
เอาลุย
แล้วก็ถือไว้ทำไม
ดีไหม
สุดมาก
คุณลูกค้าที่ทานชา
ดีเดี๋ยวขอเป็นน้ำดำ
ก่อนแชร์ให้หนูหน่อยค่ะเดี๋ยวหนูจะสั่ง
บอกเลยว่า
จากญี่ปุ่นให้คนละหนึ่งที่ค่ะ
นี่น้ำดำนะทุกคนรอบนี้ จิ้มน้ำจิ้มพันท้ายจะบ้าเหรอ
ใช่
โอ้งานดีงานดีงานดี
ไม่ค่อยโฟกัสเลยอ่ะ
งานดี
อันนี้ดีเนาะน้ำจิ้มนี้ดีจริง
บอกเลยว่าโคตรดีกับหม้อมหาเสน่ห์นะที่คิฟูเนะทุกคนงานดีงานดีงานดี
เนื้อกับหมูเขาก็เหมือนชิ้นบางๆนะแล้วก็มันกินง่ายใช่
ใช่พอดีคำอ่ะ หมูเขาก็หั่นแบบว่าพอดีคำมากเลย
โอ้ยโอ้ยควันควันควันเข้า
หมูเขาก็หั่นพอดีคำมากเลยนะทุกคนบางๆน่ากินมาก แบบว่าจะละลายในปากก็ว่าได้ เข้าเพจคิฟูเนะแล้วก็กดไลค์กดแชร์เพจใช่ไหม
จ้า
ใช่แล้วก็จะมีอะไรนะเอา
เอามาดูหน่อยเอามาดูหน่อย
เนื้อวากิวจากญี่ปุ่นค่ะ
เป็นเนื้อวากิวจากญี่ปุ่นนะทุกคนก็แค่กดไลค์กดแชร์แล้วเดี๋ยวเขามีมาให้ใช่ไหมโต๊ะหนึ่งได้กี่
โพสต์หน่อย
คนละหนึ่งที่ค่ะ
คนละหนึ่งที่
ท่านละหนึ่งที่ใช่ค่ะ
อ๋อ แชร์เพจป่ะหรือแชร์อะไร
ใช่ค่ะในเพจค่ะ
นี่ ก็จะมีโปรโมชั่นแบบเป็นเดือนๆอะไรอย่างนี้นะเนื้อวากิวทุกคน
วางนะคะ
วางเลยค่ะวางเลยสวยเลย วางให้พี่คนสวยหาเลยค่ะคนไหนสวย เมื่อกี้บอกว่าแซลมอนนะมีคนบอกว่าปลาหมึกใช่ค่ะปลาหมึกดองวาซาบินะทุกคนนี่ คุณลองชิม
แต่ปกติมันมีแค่หนวดใช่ไหม
ปกตินางไม่กินพวกอะไรนะ อย่างนี้อยู่แล้ว
แบบหนวดไม่ใช่มันหยีๆอ่ะ
เหรอลองชิมก่อนคำเดียวอร่อยจะตาย อร่อย
มีเบียร์
ต้องมีเบียร์ด้วย
เออได้อยู่นะ
รบกวนสปอนเซอร์ช่วยส่งมาด้วยนะคะ
สิ่งต้องเข้าไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวตำรวจจับ
ไม่ได้เราไม่เรียกแบรนด์เราไม่เรียกแบรนด์อะไรก็ได้มาเถอะมาเถอะนะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ น้ำลำไยต้องเข้า
น้ำลำไยต้องเข้าแล้วก็สิ่งที่นำเสนอมากๆนั่นก็คือ แมงกะพรุนซาซิมิเนาะกับน้ำจิ้มโคตรเด็ดของที่นี่นะทุกคน นี่
ไม่เด็ด
ใครเด็ดอะไรนะ
ตัวนี้บอกไม่เด็ด
ทำไมคะอ๋อไม่นี่คือการรีวิวของแม่ไม่เด็ดเว้ยไม่ชอบแม่กล่าว เมนูสุดท้ายของเรานะคะน้ำแข็งเปล่าจะบ้าเหรอ
อ๋อลูกตามันคืออันนั้น
ลูกตาลลอยแก้วนะทุกคนมาแล้วนะคะก็อย่างที่บอลบอกไปถือว่าโอเคสำหรับชาบูวันนี้นะคะราคานี้โอ้ยโคตรอิ่มเลยทุกคนแล้วเราก็มาออกกันหน้าร้านเพื่ออะไรคะเป็นไงบ้างคะแม่รีวิวครั้งนี้ค่ะ
อิ่มเหมือนทุกเคยค่ะ
จริงเหรอคะ
อิ่มเหมือนทุกครั้งเลยค่ะ
คุณแม่สวยเป็นไงบ้างคะ
ถ้าไม่อิ่มไม่กลับค่ะ
อิ่มมากเลยอะ
อิ่มมากนะคะ
ขอบคุณทุกคนนะคะ
ตอนนี้เนี่ยนะคะคนจ่ายเงินแล้วก็คนเลี้ยงของเรานะคะ ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะคะ คุณแม่เตรียมตัวยังไงบ้างกับการมากินคิฟูเนะครั้งนี้
อดข้าวอดอาหารหลังเที่ยงคืนพอดีที่อะไรนะร้านชิฟูเนะ
คิฟูเนะ
ชิฟูเนะนัดวันนี้ต้อง
แม่อดข้าวอดน้ำมาแม่จะไปตรวจเลือดหาหมอเหรอคะหรืออะไร
บุฟเฟ่นัดสุขภาพนัดหลังเที่ยง
อ๋อ
สุขภาพ มาตรวจสุขภาพกระเพาะอาหารค่ะ
อ๋อต้องอดข้าวอดน้ำมากันเลยนะเพราะว่ามาตรวจสุขภาพที่คิฟูเนะนะคะ โคตรอิ่มเลยทุกคนคิฟูเนะราคา รวมชาบูรวมอาหารญี่ปุ่นแล้วเนี่ยตกคนละ830กว่าบาทนะ
รวมขนมหวาน
คุ้มมาก คุ้มมากสุดๆเลยทุกคนแถมยังมีโปรโมชั่นดีๆอีกนะคุณปุ้ยดุย
ใช่ ใครไปคันปุย
บอล
ไป
ไปเดี๋ยวเราแยกย้าย ขอบคุณคุณแม่สวยนะคะที่อยู่กับเรามาหลายปีมาก แม่อยู่คานหุ้นมากี่ปีแล้วนะ
17
17เลยเหรอโอเควันนี้ขอบคุณแม่ที่มาร่วมรับประทานอาหารขอบคุณมากๆนะคะ
โอเคค่ะ
ได้ค่ะสุดท้ายลูกอยากบอกว่าถ้าลูกไลน์ไปอย่าลืมลูก
แม่หูตึงไปแล้ว
<laughs> เรารู้กันนะคะว่าคืออะไรขอบคุณคุณแม่ค่ะขอบคุณคุณแม่บ๊ายบายเจอกันค่ะ
ของเสื่อมไปนะปัจจุบัน
<laughs> ไป <sighs> อิ่มมากทุกคนคิฟูเนะมีโปรนะงานดีต้องลองมาค่ะคิฟูเนะ RCA